สวัสดีครับ สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ก็ คลิปนี้มีบ้านเดี่ยวสวยๆนำเสนอหนึ่งหลังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านอิงลดาลำลูกกาคลองสี่พระองค์เจ้าสายไสวประชาราษฎร์นะครับ ก็ข้างๆหมู่บ้านนี้อยู่ข้างๆกับหมู่บ้านตลาดกลางลาดสวายนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับ ไปชมกันครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆสิบเมตรนะครับ เข้าจากถนนหลักนะครับ ถนน พระองค์เจ้าสายเนี่ยเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ก็เข้ามาถึงตัวบ้านหลังนี้แล้วนะครับนี่โครงการนี้อยู่ติดถนนพระองค์เจ้าสายนะครับ ถ้ามาจาก เส้นลำลูกกานะครับ ก็เลยแยกไฟแดงตรงตลาดกลางลาดสวายมานิดนึงนะครับ ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตร ก็ถึงหน้าโครงการโครงการนี้แล้วนะครับ หมู่บ้านอิงลดานะครับลำลูกกาคลองสี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ฟังก์ชันบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำเนื้อที่ห้าสิบสองตารางวานะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยด้านหน้าทำหลังคาที่จอดรถแล้วนะครับหลังคาที่จอดรถยาวไปจนถึงเป็นหลังคากันศาสตร์แล้วก็หลังคาด้านข้างฝั่งนู้นด้วยนะครับ อืมนี่เลยนี่เลยนะครับก็หลังคาก็ใช้อย่างดีนะทำฝ้าไว้ให้สวยๆด้วยนะครับ พื้นก็ปูกระเบื้องให้สวยๆเลยนะครับจอดรถในบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คันนะครับถ้าคันสั้นๆน่าจะได้สองคันนะถ้าเป็นรถกระบะน่าจะได้คันเดียวนะครับ นี่เลยนี่เลยฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับก็เป็นพื้นดินลงหญ้าจริงไว้ให้นะครับแบบนี้ นี่เลยนะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็ตลาดกลางลาดสวายประมาณสักแปดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรนะครับออกจากปากซอยไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกนะครับประมาณสักสี่กิโลครึ่ง คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าออกจากโครงการไปเลี้ยวขวาก็จะไปเจอ ตลาดกลางลาดสวายนะครับแล้วก็ไป เจอตลาด เอ ซี ไปเชื่อมกับถนนลำลูกกานะครับ จากตัวบ้านไปเชื่อมถนนลำลูกกาก็ประมาณสักสี่กิโลห้ากิโลประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆตัวบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านข้าง ตัวรั้วนะครับมี การทำระแนงเพิ่มนะครับก็ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้แบบนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ทำหลังคานะครับแล้วก็พื้นด้านหลังเนี่ย ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับแบบนี้ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าครัวด้านหลังนะครับครัวเดี๋ยวผมพาเข้าทางตัวบ้านหลักแล้วกันนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์มีสองชุดนะครับอันนี้ชุดด้านนอกนะครับก็เป็นรูปตัว ไอ แผ่นท็อปสีดำแบบนี้มีซิงค์สแตนเลสให้ หนึ่งหลุมนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในมีอีกชุดหนึ่งนะเดี๋ยวพาดูข้างในอีกชุดหนึ่ง นี่นะครับข้างด้านข้างฝั่งนี้ก็มีตีระแนงเพิ่มนะครับ ประมาณเดียวกันหกสิบ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับปั๊มน้ำแท็งก์น้ำติดตั้งให้แล้วนะครับแบบนี้ แล้วก็นี่เลยหลังคาด้านหลังด้านข้างเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อมด้านหน้าด้วย ทำฝ้าไว้ให้สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ฝั่งนี้ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่นะครับนี่เป็นพื้นที่ใช้สอยโล่งๆแบบนี้นะ นี่เลยนี่เลยนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับทิศดีด้วย ถนนหน้าบ้านก็กว้างนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกจอดรถหน้าบ้านได้สบายนะครับตรงกลางจอดรถสองฝั่งตรงกลางยังวิ่งสวนกันได้นะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เขาจะ เล่นระดับนิดนึงนะครับเป็นบันได สองขั้นสามขั้นนะครับแบบนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะครับก็เป็นบานสวิงเปิดสองฝั่งนะครับแล้วก็มี เหล็กดัดอีกชั้นหนึ่งนะครับเหล็กดัดก็ติดตั้งให้แล้วนะครับของเดิมแถมไปให้นะครับ แถมเหล็กดัดด้วยหลังนี้นะครับ ห้องโถงชั้นล่างนะครับจัดว่ากว้างนะครับ ออกแบบดีไซน์ ห้องโถงชั้นล่างได้กว้างกว้างดีครับหลังนี้พื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับสีเทาอ่อนๆฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ นี่นะครับไฟแสงสว่างเป็น แอล อี ดี ดาวไลท์นะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ ห้าสิบสองตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำห้องนอนจะอยู่ชั้นบนทั้งหมดนะครับสามห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำมีชั้นล่างหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ชั้นบนหนึ่งห้อง ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ด้านนี้เดี๋ยวไปดูกัน ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่เลยนี่เลย อันนี้ห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำที่หนึ่ง ออกจากห้องน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันหน่อย ครัวก็ built-in counter ไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นรูปตัว L นะครับแผ่นท็อปสีดำแบบนี้มีซิงค์สเตนเลสหนึ่งหลุมแถมให้นะครับแล้วก็บุผนังสองด้านด้านนี้กับด้านนี้นะครับเป็นกระเบื้องนะครับก็ เวลาเลอะก็ทำความสะอาดง่ายนะครับถ้าบุผนังด้วยกระเบื้องแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปดู ภายในตัวบ้านกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นมุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้าน กว้างดูกว้างมากนะครับ ไท ในระดับบ้านไทนี้นะครับหลังนี้ถือว่ากว้างห้องโถงชั้นล่างถือว่ากว้างมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อนะครับบันไดเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นไม้แบบนี้ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับชั้นสองก็พื้นก็ปูใหม่เหมือนกันนะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเซนเหมือนกัน สีเดียวลายเดียวกับชั้นล่างนะครับเดินขึ้นมาตรงก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับนี่อยู่ห้องนี้เลย ห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ระบบไฟแสงสว่างเป็น แอล อี ดี ดาวไลท์นะครับทั้งหลังเลย นี่นะครับนี่นะครับอันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้ใหญ่สุดเป็นห้อง master bedroom นะครับลงเตียงหกฟุตได้สบายๆลงตู้ห้าฟุตได้นะครับอ่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนที่สองนะครับห้องนี้จะอยู่ คู่กับห้อง master bedroom เลยครับก็ย่อมนิดนึง ห้องนี้ลงเตียงสัก สามฟุตครึ่งน่าจะเหมาะนะครับห้าฟุตน่าจะแน่นไปหน่อย นี่นะครับก็อยู่คู่กับห้อง master bedroom นะครับอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านเช่นกัน นี่นะครับอ่ะโอเค ออกจากห้องนี้ดูโถงบันไดกันนิดนึงนะครับนี่โถงบันไดนะครับ โถงบันไดหลังนี้ ไม่กว้างมากแต่ก็เดินสะดวกนะครับเพราะว่าเป็นบันไดวนวนได้ลงตัวดีครับ ช่องแสงก็สว่างดีครับผมอ่า โอเค ออกจากห้องนอนที่สองเราดูห้องน้ำกันต่อแล้วกันนะครับห้องน้ำชั้นสองนะครับก็ ห้องน้ำชั้นสองกว้างกว่าชั้นล่างนะครับ อ่าจัดว่ากว้างห้องนี้ ปรับปรุงให้ทั้งห้องเช่นกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่ห้องน้ำที่สองนะครับหมู่บ้านอิงลดานะครับ ลำลูกกาคลองสี่ไสวประชาราษฎร์พระองค์เจ้าสายนะครับก็ หมู่บ้านนี้อยู่ข้างๆใกล้ๆกับตลาดกลางลาดสวายนะครับ ถัดมามาดูห้องนอนที่สามนะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับแบบนี้ นี่ห้องนี้ก็ กว้างรองจากห้อง Master Bedroom นะครับห้องนี้ ดูด้วยตาลงเตียงหกฟุตได้นะครับแล้วก็ตู้ ห้าฟุตน่าจะได้นะครับลงซอกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เว้าเข้าไปนิดนึงอ่ะตรงนี้วางตู้เสื้อผ้าได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับถ้าเปิด เอ่อเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยลมเข้าแบบเย็นๆเลยอ่ะนี่นะครับดูใบไม้นะครับ นี่อ่ะ ห้องที่สามจบไปนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านละแวกนี้นะครับแถวลำลูกกาคลองสามคลองสี่ ใกล้ตลาดกลางลาดสวายใกล้ดรีมเวิลด์นะครับใกล้ตลาด เอ ซี ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับหมู่บ้านอิงลดาลำลูกกาคลองสี่พระองค์เจ้าสายไสวประชาราษฎร์นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวบ้านสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย